วันนี้เราอยู่กันที่
ตอนนี้เวลาเก้าโมงสี่สิบสองนาที
เราถึงอุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อยแล้ว
เอ๊ไปกันต่อ
ประกอบเนาะ โอเค ห้องไหนคะ
ไม่ต้องโทษเพื่อน ต้องให้กำลังใจกันนะครับกอดกันห้านะครั้ง เอากอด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  กอดกันห้าครั้ง
ไม่ไม่กอดกันนะ
คนนู้นคนนู้นว่าไงครับ อ่ะ เอาเริ่มใหม่เลย ถุงนอนกับที่รองนอนนะครับ
ทำอะไรครับ
กางเต็นท์ครับ
เต็นท์หนึ่งแล้วแต่ขนาดนะครับ ตัวเนี้ย สามถึงห้าคนถ้าตัวเล็กเนาะแต่ถ้าตัวใหญ่ก็ได้ประมาณสามสี่คนได้สัมภาษณ์ก่อนว่ารู้สึกยังไง อ่าเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวรู้สึกยังไง
แม่งเทดีจ้า
ว่า
A few moments later.
สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาที กำลังจะไปไหนไม่รู้ ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
You're up around me and you give me life, and that's why night after night I'll be fucking you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week. Every hour, every
มือทักทายเย้
ไปให้สุดลูกที่ที่เกาะไว้ส่งไปให้สุดที่เราถือไว้ นะครับ อ้าว ไหม อ่าขอเพลงประจำ หนูฟังพี่เอ็กซ์นะในการช่วยเหลือหัวข้อจะมีตะโกนโยนแล้วยื่นนะลูก
ไม่เล่นเพื่อน
ฮิป ฮิป ฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายหลันละลาละลันละลา แสนชื่นชมมีเสรี เรา สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราจะถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน ยังบินตายัง
โอ้
นี่แฟนเลยนะครับ พักหนึ่ง
ตอนนี้เรากำลังดูดาวกันอยู่
อ่าหนูจะส่องตาเพื่อนนะลูก
ไหนโชว์โชว์ไปไปดูดาว ไปดูดาวโชว์ไปดูดาว
หนูฟังพี่เอกนะลูกที่เหลือหนูเรียนรู้เองในโทรศัพท์ดูพี่เอกจะบอกกลุ่มดาวที่สำคัญก่อน นะครับ หนึ่งเลยหนูดู
บ้า
เห็นนกไหมเพื่อน
เห็นแต่ใบไม้อะตอนเนี้ย
ไม่ยังเสียงดังเลยเดี๋ยวมันหนีนะ
มาแล้วเหรอ
คนนู้นคนนี้
เราอยู่ตรงจุดสีเหลืองและที่เพี้ยนเพี้ยนตรงนี้มันจะบอกบอกถึงค่าพิกัด x y
ถ้าเราอยู่ที่บ้าน เราก็จะใช้คณะของที่พ่อแม่เราซื้อให้เราใช้ แต่ในการถ้าเราออกมาเที่ยว
เออ อันเนี้ยเนี่ยมันต้องมันอยู่แบบนี้มันจะแก
ให้น้องๆทายว่าคำใบ้ที่ ต่างๆให้เราได้ศึกษาค้นหาดูว่าได้เพราะฉะนั้นคุณสามารถกลับได้นะคะ
เป็นกำลังส่วนหนึ่งครับที่เป็นเยาวชนที่
มาเจอกันก็ได้
ตรงตรงนี้ตรงนี้นั่งลง
เย้ สถานีต่อไปโรงเรียน
ตอนนี้เราถึงแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้ว
ไปกันเลย